มาแล้วมาแล้ว อ้าวฟางนี่ลองชิมข้าวมันไก่สูตรนี้ดูพี่ว่านัวลงตัวมากเลยอะ
ไม่เอาอ่ะกลัวขี้แตก แล้วก็กลัวอ้วนด้วย ฉันไม่เข้าใจพี่เลยจริงๆอ่ะพี่ทำงานประจำก็ดีอยู่แล้วอ่ะเป็นพนักงานบริษัทดีๆไม่ชอบอยากจะมาเป็นพ่อค้าขายข้าวมันไก่เหรอ
เท่าแก อ้าวคุณฟาง นั่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
ไม่ต้องฉันไม่กิน น้ำเลยสกปรก แล้วโต๊ะเก้าอี้พวกนี้ก็เหมือนกันคราบอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยฉีโสโครก บอกให้พี่กรณ์ซื้อใหม่ก็ไม่ยอมเปลี่ยน มันจะงกไปถึงไหน
ถ้าต้องเปลี่ยนหมดนี่มันแพงนะครับเท่าแก่ไม่มีเงินหรอกครับ
นี่ไม่ต้องมาเถียงแทนนายเลย แล้วนี่พี่กรณ์อยู่ไหน
อยู่ในครัวคิดสูตรใหม่อยู่ครับ
กินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
มาแล้วมาแล้ว อ้าวฟางนี่ลองชิมข้าวมันไก่สูตรนี้ดูพี่ว่านัวลงตัวมากเลยอะ
ไม่เอาอ่ะกลัวขี้แตก แล้วก็กลัวอ้วนด้วย
เดี๋ยวผมชิมเองครับ อร่อยมากเลยครับเท่าแก่
น้ำจิ้มอ่ะ
สูตรนี้แหละครับเด็ดเลย
ลงตัวแล้วนะ
เป๊ะครับ
นี่พี่กรณ์ฉันไม่เข้าใจพี่เลยจริงๆอ่ะพี่ทำงานประจำก็ดีอยู่แล้วอ่ะเป็นพนักงานบริษัทดีๆไม่ชอบอยากจะมาเป็นพ่อค้าขายข้าวมันไก่เหรอ
ก็พี่
นี่พี่ไม่ต้องมาเถียงเลยฉันทนไม่ไหวแล้วฉันไม่อยากมีแฟนเป็นพ่อค้าขายข้าวมันไก่แบบพี่อ่ะเราเลิกกันเถอะ ผี
เท่าแก่ไม่ไปง้อสักหน่อยหรอครับ
เรื่องผู้หญิงเอาไว้ก่อนเถอะนนท์ฉันว่าตอนนี้เราได้ฤกษ์เปิดร้านแล้วล่ะ
หรอครับ
เพราะว่าทุนกำลังจะหมดแล้ว
งั้นเปิดเลยไหมครับ
ใช่
อืม เดินผ่านร้านนี้มาตั้งหลายเดือน ก็ได้แต่กลิ่นน้ำซุปหอมๆแวะมาถามที่ไรก็บอกว่ายังไม่ขาย นี่ฉันก็ได้แต่รออ่ะ
ผมอยากฝึกฝีมือให้คล่องก่อนนะครับวันนี้เปิดร้านมาแรกก็เลยขายแค่นี้ก่อน
อืมงั้นวันนี้ก็พร้อมขายแล้วสิ
ครับ
งั้นฉันขอจานหนึ่ง
ได้ครับ
แล้วนี่ทำกันแค่สองคนเหรอคะ
ใช่แล้วครับผมเป็นลูกน้องส่วนคนนี้เป็นเท่าแก่ครับ
อ่า
งั้นเชิญนั่งดีกว่าครับ
ค่ะ
มาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อืม อืม ร้านนี้นี่ไม่ใช้ผงชูรสใช่ไหมคะ
คุณรู้ได้ยังไงอะครับ
ใช้ผงชูรสอะน้ำซุปมันก็จะอร่อยแต่ว่ามันก็จะรสชาติเหมือนกันนะคะ
ครับที่ร้านเราต้มแค่โครงไก่เครื่องเทศแล้วก็ผักแค่นั้นแหละครับ
อืมนี่ข้าวก็นุ่มนะคะไม่แข็งเกินไปไม่แฉะเกินไปไก่ก็นุ่มน้ำจิ้มก็ดี แบบเนี้ยขายดีแน่ๆเลย
ขอบคุณมากเลยครับ
นี่ฝนว่านะคะคุณน่าจะเปิดช่องทางการขายช่องทางอื่นด้วยนะคะน่าจะดี
เรียบร้อยแล้วครับเท่าแก่
อ้าวนี่หมดแล้วเหรอ เพิ่งจะบ่ายโมงเองนะ
นี่ขนาดทำ2 รอบแล้วนะครับคุณฝนยังไม่พอขายเลยครับ
อืมงั้นคงต้องเป็น3 รอบแล้วล่ะค่ะ
ผมกลัวว่า ถ้าทำเยอะเนี่ยเดี๋ยวคุณภาพมันจะตกอะครับ
อ๋อจริงด้วยอ่ะ
แล้วถึงต่อให้เรามีลูกน้องเต็มร้านเท่าแก่ก็ต้องลงครัวเองแหละครับคุณฝน
เอางี้สิครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณฝนแวะมาใหม่นะครับผมจะกันเอาไว้ให้สำหรับลูกค้าประจำ
ก็ได้ค่ะ
เออนนท์เดี๋ยวฝากช่วยปิดร้านด้วยนะฉันขอไปนอนหน่อยรู้สึกเพลียๆไงไม่รู้อะ
ได้เลยครับเท่าแก่ เท่าแก่
เท่าแก่ นนท์เท่าแก่เป็นไงบ้าง
หมอบอกว่าร่างกายเท่าแก่อ่อนแอมากเลยครับคุณฝนเลยยังไม่ให้กลับ
หรอ แล้วแบบนี้ทำไงอ่ะต้องปิดร้านเหรอ เสียดายลูกค้าแย่
เท่าแก่ก็คิดแบบนั้นนะครับ เลย อยากให้ผมทำแทน แต่ผมไม่มั่นใจเลยอะครับ
ถ้าเท่าแก่ออกปากแสดงว่าเขาต้องมั่นใจในตัวนนท์ สู้ๆนะ
ทานให้อร่อยนะครับ
ฮะ อะไรเนี่ย หมดอีกแล้วเหรอ
หมดแล้วครับเกลี้ยงเลย
อืม
แถมลูกค้ายังบอกว่า รสชาติเหมือนเดิมด้วยนะครับ
เก่งมาก
จะไม่ให้เก่งได้ยังไงล่ะครับก็ผมโทรถามเท่าแก่ที่โรงพยาบาลตลอดเลยนี่ครับ คุณฝนครับวันนี้เท่าแก่จะออกจากโรงพยาบาลแล้วไปด้วยกันไหมครับ
อ๋อไปสิปะ
ถ้างั้นผมขอเก็บร้านแป๊บนึงนะครับ
จ้ะ อดกินอีกแล้วเสียดาย
ค่อยๆครับเท่าแก่ ยินดีต้อนรับกับร้านข้าวมันไก่ของเราครับ
พี่กรณ์ ที่นะคะฟางเห็นพวกยูทูบเบอร์มากินข้าวมันไก่ร้านคุณอะตอนนี้คุณดังใหญ่แล้วนะเพื่อนเพื่อนฟางเขาก็อยากมาหาคุณกันทั้งนั้นเลยอะ
ร้านเราดังตั้งนานแล้วครับคุณฟางแต่ว่าเท่าแก่ไม่ยอมให้เขามาถ่ายรายการ ที่คุณฟางเห็นอะเขาแอบถ่ายร้านเราไปครับ
โหยเสียดายอะนี่ถ้าพี่ยอมให้เขาถ่ายนะพี่ต้องรวยกว่านี้แน่ๆเลยอะ
แต่ว่าเท่าแก่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับ
แล้วพี่จะมาเสียแรงทำเองทำไมเราก็ให้ลูกน้องทำไปสิอุตส่าห์เสียเงินจ้างไปแล้วอ่ะ
ผมว่าผมจะเลิกทำร้านนี้แล้ว
จะบ้าเหรอ พี่ก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลยอะ ทำอะไรไม่ปรึกษาฟางเลยอะ
นี่ ผมต้องปรึกษาคุณด้วยเหรอ คุณทิ้งผมไปเพราะผมลำบากไม่มีอนาคต แต่คุณกลับมาเพราะผมประสบความสำเร็จ ผมต้องรักคุณแบบคุณเหรอฟางคุณกลับไปเถอะ
ไม่อะฟางไม่กลับฟางเป็นแฟนคุณนะ
นนท์ พาฉันเข้าบ้านหน่อย
ครับเท่าแก่
แล้วไม่ต้องตามมานะ
พี่กรณ์
คุณจะเลิกทำร้านจริงๆเหรอคะ
<laughs> ทุกคนไม่ต้องเครียดครับ ที่ผมบอกว่าจะเลิกทำร้านเนี่ยหมายถึงผมคนเดียว
ยังไงคะ
ผมจะยกร้านนี้ ให้กับนนท์ครับ
อะไรกันครับเท่าแก่
นนท์ นายอยู่กับฉันมานาน ตั้งแต่ยังไม่เปิดร้าน ไม่มีเงินนายก็อยู่ ให้ฉันได้ตอบแทนนายบ้างเถอะนนท์ ถ้าไม่มีนายเนี่ยก็ไม่มีฉันวันนี้เหมือนกัน
ไม่ครับ ผมทำไม่ได้หรอกครับถ้าไม่มีเท่าแก่
นายทำได้นนท์ ตอนฉันอยู่โรงพยาบาล นายก็เปิดร้านข้าวมันไก่ได้ สูตรต้มไก่สูตรน้ำจิ้มสูตรน้ำซุปนายก็รู้หมดแล้วทุกอย่าง ฉันมั่นใจว่านายทำได้นนท์ฉันยกร้านนี้ให้
แล้ว คุณจะไปไหนอ่ะ
ผมจะไปเปิดอีกสาขาหนึ่ง คุณฝนสนใจร่วมหุ้นกับผมไหมครับ
ฝนร่วมหุ้น
ครับ คือที่ร้านเนี่ยมีแต่เท่าแก่ครับแต่ว่า ยังขาดเท่าแก่นี้ครับ
ไม่เบาเลยนะครับเท่าแก่ อ๋อคือผมขอตัวไปล้างจานก่อนแล้วกันนะครับให้เท่าแก่กับ เท่าแก่เนี้ย ได้ปรึกษากันไปแล้วกันนะครับ
ว่าไงครับคุณฝน โอ้งั้นไม่เป็นไรครับผมขอโทษครับที่ล่วงเกินคุณฝน
ใครบอกล่ะคะ ฉันตกลงค่ะ
ขอบคุณนะครับ
<laughs> ค่ะ อยู่ด้วยกันก็เชื่องๆนะคะ
มิตรแท้ คือคนที่อยู่กับเราทั้งในยามทุกข์และยามสุข คนรักก็เช่นกัน ที่สำคัญเราต้องรู้จักแบ่งปันและจะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น
4 3 2
พี่กรณ์พี่กรณ์คะ พี่คะพลอยเห็นพวกยูทูบเบอร์มากินข้าวร้านคุณอะข้าวมันไก่ดีกว่าเนาะ
โอ้ยจะเป็นแอลกอฮอล์เลย
จะตบหัวก็เกรงใจ